สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หมวยจะมาสอนวิธีการพับเหรียญโปรยทานนะคะ อันนี้ค่ะเขาเรียกดอกยี่ภู่ วิธีการพับเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ ง่ายๆ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการพับกันนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องเตรียมริบบิ้นนะคะ ก็จะเป็นริบบิ้นตาละคังนะคะ ใช้เบอร์สองค่ะ แล้วก็เราจะเตรียมเหรียญเลยนะคะ เหรียญบาทเราเตรียมไว้เลย ให้เราตัดริบบิ้นนะคะ พับเป็นสี่เส้น ความยาวทั้งหมดเนี่ย สิบสี่นิ้วค่ะ ความยาวทั้งหมดเนี่ย สิบสี่นิ้ว ก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะมาตัดปลาย ตัดปลายริบบิ้นตรงนี้ให้มันเป็นปลายแหลมนะคะ เวลาเราสอดริบบิ้นแล้วมันจะทำง่ายขึ้น ทั้งสองด้านก่อนนะคะ หลังจากเราตัดปลายแหลมแล้วเนี่ย เราจะใช้ไม้บรรทัดวัด ความยาวลงมาเนี่ยค่ะ จากปลายลงมาเนี่ยนะ สิบเซน สิบเซนค่ะ สิบเซนนะคะ พอเราได้สิบเซนแล้วเราก็จะพับครึ่ง พับตรงที่จุดสิบเซนนะคะ หลังจากเราได้แล้วเนี่ย พับแล้วเนี่ย เราจะเอาออกมาสองเส้นก่อน สองเส้นนี้นะคะ เราจะจับอย่างนี้นะ เราจะเอาขวามาทับซ้าย แล้วก็สอดลงไปด้วย สอดเข้าไปในทางด้านซ้าย ลงมาแบบนี้ค่ะ นะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง นะ แล้วพอมาเส้นที่สามเนี่ย เส้นที่สามเนี่ย เราจะทำท่านี้นะคะ ก็คือเอาริบบิ้นด้านสั้นอยู่ด้านบน แล้วเราก็จะสอดอยู่ด้านล่าง แล้วก็เอาขึ้นมาทับอย่างนี้ ก็จะเป็นเส้นที่สามนะคะ เส้นที่สี่ เส้นที่สี่เนี่ย เราก็จะเอาด้านสั้นอยู่ด้านบนเหมือนกันนะคะ เอาด้านสั้นอยู่ด้านบนเหมือนกัน เราจะมาสอดด้านข้างของริบบิ้น เส้นที่ เส้นที่หนึ่งนี้ สอดเข้าไปเลยนะคะ พอเราสอดแล้วเนี่ย เราจะให้มันยาวออกมานิดนึง แล้วก็จับล็อกไว้นิดนึงค่ะ พอล็อกแล้วเนี่ย เราอ่ะจะเอาด้านล่างตัวเนี้ยสอดเข้ามาในรูนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเอาด้านล่างเนี่ย สอดเข้ามาในรูนี้ หลังจากสอดแล้วเราก็จะดึงให้ตึงนะคะ แล้วก็ดันทางนี้เข้าไป ทางขวา ดึงข้างล่าง ให้อยู่ในรูปของสี่เหลี่ยมกากบาท เห็นไหมคะ ถ้าอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมกากบาทแล้วเนี่ย คราวนี้เนี่ยเราก็จะเอาเหรียญมาวาง หลังจากนั้นเนี่ยเราจะพับด้านบนที่เป็นด้านสั้นนี้ก่อนนะคะ พับลงมา ด้านขวา แล้วให้พับมาด้านซ้าย นี่นะคะ คราวนี้ก็จะเป็นด้านล่าง พับขึ้นด้านบนค่ะ อันนี้เราก็จะเอาฝั่งซ้ายนะคะ พับมาทางด้านขวา แต่ แต่ครั้งนี้เนี่ย พอเราพับแล้วเนี่ย เราจะมาสอด สอดลอดใต้ช่องของเส้นนี้นะคะ มาดูนะคะ คือเราสอด ลอดออกมาแล้วเห็นไหมคะ นี่นะ ลอดมาแล้ว อันนี้เป็นการล็อกริบบิ้น เพื่อไม่ให้มันหลุดนะคะ เราก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ ทีนี้เราก็จะกลับด้านค่ะ พลิกด้านนะคะ แล้วเราก็จะล็อกริบบิ้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแข็งแรงนะคะ มันจะได้ไม่หลุดง่าย ก็คือเราจะเอาด้านบนก่อนนะคะ ด้านบนสอดลงมา แล้วก็จะหมุน หมุนขึ้นนะคะ ด้านบนเหมือนเดิม ก็สอดสอดลงมา แล้วก็จะหมุน ทำอย่างนี้ทั้งสี่มุมเลยค่ะ ด้านด้านบน เนี่ย แล้วก็จะได้อย่างนี้ ซึ่งมันก็จะเกิดความแข็งแรงนะคะ เสร็จแล้วให้เราหันหลังกลับเหมือนเดิม ให้กลับด้านนะคะ แต่นี่เรากลับด้านแล้วเนี่ย ให้เราตั้งในลักษณะสี่เหลี่ยมอย่างนี้ก่อนนะคะ พอได้แล้วเนี่ย เราจะเอาเส้นบนนะคะ เส้นบนเนี่ย เราจะยืดให้ตึง แล้วเราก็จะโค้งเส้นบนลงมาด้านหน้า เวลาโค้งแล้วเนี่ย เราจะบิดมาได้นิดนึงนะคะ บิดเพื่อเราจะสอดตัวปลายริบบิ้นเข้าด้านตรงนี้นะคะ นี่ที่นิ้วชี้ชี้ให้ดูนะคะ ตรงนี้นะคะ เนี่ย เราโค้งมาด้านหน้าอย่างนี้ แล้วเราก็บิด บิดซ้ายนิดนึง เอ่อ ต้องบอกว่าไงอะ บิดขวาค่ะ แล้วก็สอด สังเกตปลายนิ้วนิ้วโป้งนะคะ เห็นไหมคะ ริบบิ้นออกมาแล้ว พอริบบิ้นสอดไปแล้วเนี่ย ดึงเลยค่ะ ดึงให้ตึงเลย พอดึงให้ตึงเสร็จปุ๊บ เรากดได้เลยค่ะ กดให้แบนๆอย่างนี้นะ เอาใหม่ ตอนนี้เราหมุน เหมือนเดิมค่ะ โค้งมาด้านหน้า โค้งมาด้านหน้า แล้วเราก็บิด แล้วเราก็สอด เห็นไหมคะ ปลาย ปลาย ปลายริบบิ้นออกมาแล้ว ตอนเนี้ย ตรงเนี้ยมันมีที่เราพับ แล้วก็กระดกมานิดนึง เพื่อให้มันอยู่ด้านบนนี่ค่ะ แล้วก็สอด แล้วเราก็ดึง เหมือนกันค่ะ หมุน พับปลายริบบิ้นออกมา แล้วก็สอด ก็ดึง เส้นที่สี่ค่ะ เส้นที่สี่เนี่ยสังเกตดูมันจะมีสองเส้น เนื่องจากว่าครั้งแรกที่เราสอดเนี่ยมันจะกลายมาอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นให้เราให้เราพับเส้นที่สี่ลงมาด้านล่างก่อน แล้วเราก็เอาเส้นเส้นที่อยู่ด้านล่างเนี่ยค่ะ มาสอด นี่ค่ะ สอดแล้วเราก็ดึง ตอนนี้เราก็เอาเส้นเส้นล่างที่เราโค้งลงมาเนี่ยกลับขึ้นไปเหมือนเดิมก่อน พอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการจับม้วน โดยวิธีเริ่มจากเส้นซ้ายก่อนนะคะ แล้วก็จับตั้งขึ้นมา แล้วก็เส้นที่สองก็คือเส้นด้านบน จับชนกันอย่างนี้เลยนะคะ เส้นที่สามก็เอามาชนเหมือนเดิม เส้นที่สี่ก็จับหยิบมาชนค่ะ ชนอย่างนี้นะคะ จับแล้วเดี๋ยวเราจะม้วน ม้วนให้เป็นเกลียว โดยเราจะวางนิ้วโป้งท่านี้นะคะ เพื่อ เพื่อเราจะใช้นิ้วโป้งเป็นช่วยตัวเป็นตัวช่วยกด แล้วเราก็จะหมุน หมุน หมุนตัวริบบิ้นด้าน จับริบบิ้นด้านล่างนะคะ หมุน อันเนี้ยคือหนึ่งรอบแล้วค่ะ อันเนี้ยเราหมุนได้หนึ่งรอบแล้ว แล้วเราก็จะหมุนอีกนี่ค่ะ หนึ่งรอบเห็นไหมคะ หมุนอีกหนึ่งรอบค่ะ เป็นสองรอบ เราก็จะได้ริบบิ้นที่เราหมุนแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ เห็น เห็นท่าหมุน เห็น เห็นลักษณะการหมุน หมุนอย่างนี้นะคะ สองรอบแล้ว ตอนนี้เราก็จะกดริบบิ้นไว้ เราจะเอาสองนิ้ว สองนิ้วล่างนี้นะคะ สองนิ้วล่างเนี่ย หนีบริบบิ้นไว้อย่างนี้ เราจะเอาสองนิ้วล่างนี้ สองนิ้ว นิ้วกลาง นิ้วนางกับนิ้วก้อยหนีบริบบิ้นไว้ ให้ ให้เพื่อนๆสังเกตปลายด้านบนอย่างนี้นะคะ เราจะเริ่มว่าปลายด้านบนเนี่ยจะชี้ขึ้นมาก่อน จากนั้นเนี่ยเราจะเอาเส้นล่างสุดของริบบิ้น เอามาสอดตรงช่องตรงนี้นะคะ มันจะมีช่องสอด ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สอดลงไปเลย เห็นไหมคะ ด้านล่างตอนนี้ริบบิ้นเริ่มโผล่ออกมาละ พอหลังจากเราสอดแล้วเราก็ดึง ดึงแค่พอตึงๆนะคะ แต่นี้เราก็จะมาจับริบบิ้น แล้วเราก็จะหมุน แล้วเราก็จะหนีบไว้ เห็นไหมคะ เราหมุนเพื่อให้ปลายด้านนี้ตรงขึ้นมาเหมือนเดิม แล้วก็เอาเส้นล่างสุด สอด สอดตรงนี้นะคะ มันจะมีช่องให้ลง เนี่ยค่ะ เริ่มโผล่มาข้างล่างแล้ว เห็นไหมคะ ก็จะดึง พอสอดเสร็จแล้วเราก็หมุน หมุนให้ปลาย ให้ปลายสั้นเนี่ยชี้ตรงเสมอนะคะ แล้วก็เอาเส้นล่าง สอด แล้วก็ดึง แล้วก็หมุน ปลายชี้สั้น ชี้ขึ้น แล้วก็สอด หลังจากเราได้แล้วนะคะ สี่ทาง เราสังเกตดูอย่างอย่างนี้ค่ะ ปลายทางเนี้ยมันหลวมอยู่ เห็นไหมคะ มันหลวมอยู่ เราก็จะดึง สังเกตดูลักษณะมันเลี้ยวมาทางนี้ เราก็จะดึงทางนี้เพื่อให้มันเกิดกระชับขึ้น อย่างอันนี้เนี่ยมันบี้เกินไป มันดูแล้วมันแน่น เราก็ผ่อนมันได้นะคะ ผ่อนออกผ่อนเข้าได้ สามารถผ่อนออกผ่อนเข้าได้ และตอนนี้เสร็จแล้วเราได้ ดอกตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ดอกตรงกลางเรียบร้อยแล้ว ณ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะตัด ไอ้เส้นที่มันโผล่เล็กๆ เส้นสั้นเนี่ยออกไปก่อนนะคะ เราก็ตัดเลยค่ะ หลังจากนี้เนี่ย เราก็จะเอาเข็มหมุด เข็มหมุดนะคะ มาเป็นตัววัด ถ้าเพื่อนๆไม่มีเข็มหมุดนะคะ ก็จะใช้ไม้บรรทัดวัด วัดจากปลายที่เป็นด้านกลีบของดอกเนี่ย สี่เซนค่ะ สี่เซน มันก็จะเท่ากับเข็มหมุดพอดีเลย เนี่ยค่ะ ก็คือเราก็จะเอาเข็มหมุดวางทาบ ปากกามาร์กไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำริ้วของริบบิ้นตรงนี้อะค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะทำริ้วตรงนี้ เพื่อให้ดอกเนี่ยมันเสมอกันนะคะ อันนี้เราก็มาร์กไว้ เราก็จะมาร์กทั้งสี่มุมเลยค่ะหลังจากที่เรา mark เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นรอย mark ไหม อืม หลังจากที่เรา mark เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะใช้เข็มหมุดเนี่ยค่ะ เจาะไปตรงจุดที่เรา mark เลย เจาะให้ทะลุไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เจาะทะลุออกมาเลย แล้วเราก็จะเอาเข็มหมุดเนี่ยแหละ เป็นลักษณะคล้ายๆแทนมีด ก็คือเราจะเอาสองนิ้ว สองนิ้วนี้เนี่ย สองนิ้ว นิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ย หนีบ หนีบ หนีบริบบิ้นด้านบนไว้ แล้วก็นิ้วนี้เราจะบังคับช่วงล่างนะคะ แล้วที่เราเข็มหมุดที่เราเสียบไว้เนี่ย เราก็จะลากลงมาเลย มันจะทำหน้าที่คล้ายๆมีด เราก็จะเจาะไปเรื่อยๆ ตรงนี้ค่ะ เราจะเจาะได้ประมาณสี่เส้นนะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะได้ประมาณสี่เส้นเหมือนกัน ก็จะรวมแล้วจะเป็นแปดเส้นทำอย่างนี้ทั้งสี่ ทั้งสี่มุมเลยค่ะนี่ค่ะ หลังจากที่เราได้แล้วนะคะ เห็นไหม มันก็จะเป็นริ้วๆอย่างนี้ค่ะ อาจจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างไม่เป็นไรนะคะ ให้ใกล้เคียงกัน เดี๋ยวขอเติมเส้นนี้เส้นหนึ่ง เนี่ย มันก็จะเป็นริ้วๆ โดยเฉลี่ยแล้ว แปดถึงเก้า เส้นนะคะ แต่ส่วนมากจะได้ แปด เส้นพอดีพอดีนะ พอหลังจากที่เราทำริ้วแล้วใช่ไหมคะ อ่า ให้เราตั้งลักษณะแนวนี้นะ แนว แนวปลายตรงขึ้นมา แล้วเราก็จะเอาปลายโค้งมาด้านหลัง แล้วเราก็จะเสียบปลายที่เป็นตรงนี้ค่ะ ลงมาจุดนี้นะคะ โค้งมาด้านหลัง งอไปด้านหลังค่ะ แล้วก็จะเสียบลง เวลาเสียบแล้วเนี่ย ปลายของริบบิ้นจะโผล่มาด้านหลังตรงนี้ เห็นไหมคะ ปลายของริบบิ้นจะโผล่มาตรงนี้ ให้เราดึงแค่นิดหน่อย ให้เหลือลักษณะโค้งไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ เหมือนกันค่ะ เราก็หมุนแล้วเราก็โค้งด้านหลัง ก็เสียบลงค่ะ เสียบตรงๆนะคะ เนี่ยริบบิ้นจะให้ดูด้านหลังนี่ริบบิ้นออกมาละ ประมาณโค้งไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เส้นที่สาม อันนี้ก็ดึงไว้ประมาณนี้ เส้นที่สี่ อ่า พอเราได้ลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ดูว่ารัศมีของการโค้งเนี่ยมันใกล้เคียงกันไหม อย่างตอนนี้เส้นทางทางเนี้ยมันจะโค้งใหญ่ไปหน่อย เราก็มองว่าเส้นโค้งปลายมันอยู่ทางนี้ เราก็จะดึงให้มันตึงขึ้นมานิดนึง เพื่อให้รัศมีโค้งให้ใกล้เคียงกันนะคะ อันนี้ก็นิดนึง แล้วก็ค่อยๆจับดูว่า ว่าทางไหนมันจะใหญ่ไปหน่อย อ่า ตอนนี้น่าจะใกล้เคียงกันแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เราได้อย่างนี้แล้ว ส่วนที่เป็นปลายยื่นตรงนี้ เราก็จะตัดออกเลยนะคะ เวลาตัดเนี่ยต้องระวังเส้นที่เราทำเป็นริ้วๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปโดนมันขาด ต้อง ต้องระวังนิดนึง นี่ค่ะ เราก็จะได้เหรียญโปรยทานดอกยี่ภู่สวยๆ ที่มีริ้วกลีบด้านข้างด้วยนะคะ เห็นไหม สวยมากเลย เราก็จะทำหลายๆสี เห็นไหมคะ จะมีสีเขียว เออ สีน้ำเงินค่ะ สีเขียว สีขาว ทำได้ง่ายๆเลยนะเพื่อนๆ ริบบิ้นก็ใช้ไม่เยอะนิดเดียวเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ การพับเหรียญโปรยทานดอกยี่ภู่นะคะ ก็อยากจะขอเพื่อนๆ เพื่อเป็นกำลังใจนะ อยากให้รบกวนเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ติ๊งติ๊ง เพื่อเป็นกำลังใจนะ อย่างน้อยเนี่ยเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาเพื่อนๆก็จะได้รับชมก่อนใครนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ เหรียญโปรยทานดอกยี่ภู่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ วิดีโอครั้งนี้ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ